สงสัยจะมีคนขายหน้านะครับเพราะล่าสุดสื่อของประเทศลาวได้มีการเชิญชวนให้คนมาเล่นสงกรานต์ที่ประเทศลาว เพียงแต่รูปที่ใช้เชิญชวนเนี่ยดันก๊อปปี้รูปงานสงกรานต์ของประเทศไทยไปซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็มาพบกันแบบพิเศษ 2 คลิปติดเลยนะครับคลิปแรกก็จะเป็นในส่วนของประเทศกัมพูชานะครับไม่น่าเชื่อว่ายอดวิวเนี่ยจะแตะหลัก 100,000 วิวซะอย่างนั้นนะครับก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรที่มันเกี่ยวกับประเทศข้างเคียงยังไงก็อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะอ้อลืมไปในช่วงนี้น้ามี Super Chat กับเขาด้วยนะถ้าใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับการหาข่าวสารจากประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงยังไงก็มี Super Chat ให้ donate ให้กำลังใจน้ากันได้แล้วนะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ donate ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะก็แค่กดปุ่มไลค์ให้นะหนึ่งทีนะก็ดีใจแล้วนะครับใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก แต่ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของทางประเทศลาวกันหน่อยดีกว่าเพราะอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้ประเทศลาวก็กำลังจะใกล้เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ของพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีการสาดน้ำเหมือนกันนะ ซึ่งนะก็ไม่แน่ใจว่าที่ลาวเนี่ยเขาใช้คำว่าสงกรานต์เหมือนไทยหรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์บอกนะให้ทราบด้วยกันละกันแต่ประเด็นที่มันกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือ มันมีเพจของคนลาวที่ชื่อว่าลาวโพสต์นะครับได้มีการโพสต์เหมือนกับเป็นการเชิญชวนให้ชาวต่างชาติเข้ามาเฉลิมฉลองงานปีใหม่ หรือว่างานสาดน้ำประจำปีพ.ศ. 2567 ที่ประเทศลาวกันนะครับแล้วก็ได้มีการลงรูปการเล่นปืนฉีดน้ำเอาไว้ด้วยเพียงแต่สิ่งที่มันทำให้คนไทยเนี่ยถึงกับต้องตาโตกันเลยนะครับเพราะว่ารูปที่เพจลาวได้เอาไปลงเนี่ยมันดันไปรูปการเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยซะอย่างนั้นซึ่งถ้าจะถามนะว่าอ้าวแล้วนะรู้ได้ยังไงล่ะก็ดูตามรูปเอาเลยกันละกันนะครับด้านบนของรูปเนี่ยมันก็คือสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีสีลมนั่นเองซึ่งถ้าใครที่อยู่ในละแวกสีลมเห็นสถานีรถไฟฟ้าอันนี้ก็จะรู้ในทันทีว่าเฮ้ยนี่มันรถไฟฟ้าของไทยนี่หว่า ซึ่งถ้าหากเรามาพูดถึงเรื่องรถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับกรณีของประเทศไทยและก็ลาวเนี่ยเคยมีการถกเถียงกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรประมาณนี้นะซึ่งที่ลาวเนี่ยพวกเขาพยายามที่จะเคลมว่ารถไฟฟ้าของพวกเขาเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรประมาณนี้ประมาณว่าเร็วกว่าประเทศไทยนั่นแหละแต่ประเด็นก็คือมันก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับและแน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้คนไทยจับได้ในทันทีว่าสถานีแห่งนี้ไม่ใช่ที่ลาวก็คือณปัจจุบันนี้ที่ลาวยังไม่มีรถไฟฟ้า BTS ใช้กันนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าของเพจเนี่ยตอนโพสต์เขาคิดอะไรอยู่นะครับถึงได้มีการเอารูปของประเทศไทยไปใช้อ้างอิงแบบนี้แถมที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือรูปนี้เนี่ยดันมีคนจำได้ว่ามันเป็นรูปเก่าของประเทศไทยที่ใช้โปรโมทงานสงกรานต์ตั้งแต่ปี 2021 โน่น เรียกได้ว่าเอารูปเก่าตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อนนะครับมาหารับประทาน ซึ่งถ้าเรามาคิดไปคิดมานะครับดูเหมือนกับว่าพี่ไทยจะเป็นผู้มาก่อนการเหมือนกันนะ เพราะยังมีการเอารูปของคนไทยไปใช้เชิญชวนให้มาเล่นน้ำกันในสื่อต่างประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับประเด็นนี้มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่คนทราบที่เป็นแค่คนไทยนะครับ เพราะณปัจจุบันนี้มีคนเข้ามาแห่คอมเมนต์กันเนี่ย200ถึง300 คอมเมนต์แล้วนะ หลักๆก็จะเป็นคนไทยสัก 50% นะครับ แล้วก็มีคนลาวอีก 50% ซึ่งคนไทยก็จะคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือจำได้หมดนั่นแหละ ว่านี่คือ BTS สีลมของไทยนะครับ ส่วนคอมเมนต์ของคนลาวเนี่ยก็เช่นกัน มีหลาย ๆ คนที่รู้ว่ารูปที่เห็นมันคือรูปของคนไทยนะครับ และพวกเขาก็ตั้งเครื่องหมายคำถามว่าทำไมต้องเอารูปของประเทศไทยมาใช้อะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็ม ๆ ของคนลาวกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของพวกเขา แล้วก็ดันเอารูปของคนไทยไปใช้เนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่คือภาพของสีลมที่กรุงเทพไม่ใช่ที่ลาว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นเพจข่าวที่ขาดคุณธรรมมากๆ คุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นมืออาชีพในการรายงานข่าว นี่มันคือสถานที่ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นรูปนี้ครั้งแรกคิดว่าพูดถึงปีใหม่ไทย ถ้าหากอยากจะโปรโมทปีใหม่ของเราทำไมไม่เอารูปของเราขึ้นมาโปรโมทล่ะ รูปมีเยอะแยะจะไปเอารูปของคนอื่นเขามาทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่ไม่ใช่การส่งเสริมการท่องเที่ยวของลาว แต่สิ่งที่คุณทำคือทำให้การท่องเที่ยวของลาวนั้นดูต่ำลง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าภาพประกอบนี้มาจากประเทศไทย เพจสื่อนี้สงสัยต้องการแค่จะขายข่าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากเป็นที่ถูกพูดถึงขนาดต้องเอารูปของคนอื่นมาใช้เลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าภาพประเพณีของหมู่บ้านเรามีเยอะแยะสวยๆตั้งมากมาย กรุณาอย่าเอารูปของประเทศเพื่อนบ้านมาใช้ ไม่อายพวกเขาบ้างเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลบรูปนี้ออกเถอะผมอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารูปในประเทศลาวเยอะแยะ ปีใหม่ของเราก็มีอะไรให้เที่ยวตั้งเยอะทั้งแยะทำไมต้องเอารูปของไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรกรองภาพก่อนที่จะโพสต์ ภาพนี้ไม่ใช่บ้านของเรา กรุณาลบโพสต์ แล้วทีหลังก่อนจะโพสต์อะไรก็คิดให้มันดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์มากมายว่านี่ไม่ใช่ที่ลาวทำไมคุณถึงไม่รีบแก้ไข ไม่อายพวกเขาบ้างหรอ ที่ประเทศลาวก็มีสถานที่ท่องเที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงเอารูปนี้มาใช้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมลาวถึงใช้รูปสงกรานต์ของไทยมาโปรโมท หลักๆก็คอมเมนต์ของคนลาวกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แทบจะ 100%เลยนะที่คนลาวพวกเขาก็จะทราบกันทุกคนนะครับว่ารูปที่มาใช้โปรโมทในการเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ไปเล่นน้ำที่ลาวเนี่ยมันเป็นรูปของคนไทยนะครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าอย่างน้อยๆคนลาวพวกเขาก็ยังมีจิตสำนึก แล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้ลบโพสต์ออกไปนะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าณปัจจุบันนี้ เจ้าของเพจ ยังไม่มีการลบโพสต์อะไรออกไปแต่อย่างใดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาโพสต์นี้ขึ้นมาโพสต์ให้ทัวร์มันลงทำไมนะจริงๆคอมเมนต์เนี่ยมันมีมากกว่านี้อีกเยอะมากๆเลยนะครับแต่นะเห็นว่าคอมเมนต์มันก็จะวนไปซ้ำไปซ้ำมาก็คอมเมนต์กันไปฟังประมาณนี้กันแล้วกันนะแล้วน้องๆหนูๆทุกๆคนล่ะหลังจากที่ได้ทราบเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงก็คอมเมนต์แบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ แต่ถ้าหากจะถามความคิดเห็นของนะว่านะรู้สึกยังไงนะก็คิดว่าก็ตามนั้นแหละก็คือเขาก็คงเอารูปของคนไทยไปใช้จริงๆนั่นแหละก็แสดงความคิดเห็นแบบตามที่น้าเห็นเลยกันแล้วกันนะครับคือ BTS เนี่ยในประเทศลาวเขายังไม่มีนะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าของโพสต์ทำไมถึงได้ทำแบบนี้นะครับทั้งที่ประเทศลาวถือว่าเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะแต่ทำไมต้องเอารูปของคนไทยไปใช้ด้วยและที่สำคัญอย่างที่บอกไปมันเป็นรูปเก่าตั้งแต่ปี 2021 โน่น ถ้าจะไม่พอใจก็ไม่พอใจตรงนี้นี่แหละรูปใหม่ๆมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เอารูปใหม่ๆที่มันอลังการกว่านี้ไหนๆก็คิดว่าจะใช้รูปของคนไทยแล้วทำไมไม่ทำให้มันสุดไปเลยนะครับมันจะได้จบๆไปนะ ก็ประมาณนี้กันแล้วกันและถ้าใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของนาด้วยส่วนคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอลากันเลยกันละกันขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะจะมาทำคลิปให้กับทุกๆคนฟังกันเนี่ยในช่วงเช้าประมาณสัก 5:15 น.ของทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำคลิปในช่วงเย็นๆอีกวันละ1คลิปนะครับเวลาประมาณสักไม่ 5 โมงเย็นก็ 6 โมงเย็นนี่แหละ แต่ว่ากำลังคิดอยู่นะครับว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับประเทศอะไรนะถ้าใครมีไอเดียยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยว่าอยากจะฟังเรื่องราวข่าวสารที่มันเกี่ยวกับประเทศอะไรนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยนาเน้นหนักไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวเป็นหลักนะครับจริงๆมันก็มีประเด็นข่าวสารที่มันน่าสนใจมาให้เราพูดคุยกันทุกวันนั่นแหละจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องกัมพูชากับลาวนะซึ่งถ้าทุกๆคนอยากจะฟังเนื้อหาสาระเกี่ยวกับประเทศไหนก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบด้วยกันและกันนะจะได้ลองไปหาข้อมูลดูแล้วก็มาทำคลิปให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับก็ประมาณนี้ลากันละบาย